เอาเชือกลงเปล่า ลงใหญ่กว่านี้ก่อนไหม
ยืดและย่อดี
อ่าไป
เยี่ยมเลย
อ่าไป โดดออกไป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 
เออ
ออกไปแล้วเราคนกำลังเยอะ
ย่อย่อยืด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 ลองดู ย่อยืดลองเล่นดู ถูกไหมเกมที่พี่บอกใช่ไหม
เอาวางแผ่นดีๆ
ตั้งเนินย่อ
น้องนี่ทำดีๆลูก
เอาดีๆกลาง
ยืนดีๆ เออเออโอเคเก่งมากเลยลูก อ่าบิดขวาบิดไหล่ขวาย่อยืดยืดย่อย่อย่
ยืดและย่อ ยืดและย่อกดเท้าหน้า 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 ยืดสวยครับ
กลัวไหมเนี่ย กลัวไหม ซิงซิ่งนะแบบซิงซิ่งนะ
โอ้โห โอ้โห
น้องว่ายนะ
โอ้โห โอ้โห
เอาแต่ตัว
ถอยหลังก็ได้เหรอ อ่ะ เอาเอาเอา
เธออย่าเดินหน้า
โอ้โห
เดินหน้ามาติโย เรา เราไปทางเดิน
เหรอ
ใช่
อย่ายิ้มหวานนะ อย่ายิ้มหวาน อย่ายิ้มหวานนะ อย่ายิ้มหวาน อย่ายิ้มหวาน